มาแล้วครับแนวทางรัฐบาลไทยครับผม แนวทางรัฐบาลไทยมาแล้วครับก่อนจะไปถึงรายวันและฮานอยครับมาดู มาดูรัฐบาลของ ไทยก่อนครับก่อนจะไปถึงรายวันวันที่ยี่สิบสองครับผมมาดูนี่ก่อนครับย่าสมรครับผม อันนี้เป็นแนวทางของชุดแรกครับผมอ่ะขอบบุญขอบคุณนะครับได้ยินข่าวว่าคุณหมอที่ อ่า สี่ตำบลนะครับจะมาร่วมครับผมมาร่วมทำบุญที่วัดดงนาเพลินครับผม วัดหนองบวมเราครับผมวันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> โอ้ยฝนตกกลัวรถคุณหมอติดครับอืมครับเอาขอบบุญขอบคุณครับคุณหมอที่จะมาทำบุญครับอ่า นี่นะครับดูเอาเลยนะครับชอบก็จะได้ก็ผ่านกันได้เลยนะครับอืม อ่ะ แนวทางรัฐบาลไทย วันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกเจ็ดครับผมยาสมอนครับ สา ห้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ดสามสามวิ่งสามครับผมชอบก็จัดกัดก็ผ่านกันได้เลย นะครับผมชอบก็จัดกัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมอ่า นี่นะครับอ่า มาดูกันเลยครับว่า ครับมาทีนี้มาดูแนวทางฮานอยกันครับ มาแล้วครับวันที่ยี่สิบสองทับแปดทับหกเจ็ดครับผม คือเสียงเหลียงเถอะมัน ขึ้นดิ วันที่ยี่สิบสองทับแปดทับหกเจ็ดครับผมลาวสตาร์ฮานอยมารวมเราสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับนี่ครับเอา นี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ยี่สิบสองทับแปดทับหกเจ็ดวันที่ยี่สิบสองทับแปดทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมารวมเราสามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอย สามัคคีครับผมวันที่ยี่สิบสองครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ แปดหกสองหกสองแปดหกแปดสองครับผมตัวกันเก้าสอง สามเก้า สอง สามครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมอ่ะ เป็นแนวทางฮานอยครับวันที่ยี่สิบสองครับผมวันพรุ่งนี้ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเป็นแนวทางของวันพรุ่งนี้ครับ อ่าถ่ายไว้วันนี้ครับเพราะว่าวันนี้อาจ โอ้ยคันคายคันคาย อืมบอกก่อนครับ เอาเด้อครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับ แปดหกสองหกสองแปดหกแปดสองครับแปดหกสองแปดหกแปดสองครับผม ตัวกันเก้าสองสาม หก สองสามครับผมแมวน้อยครับ แมวน้อยครับเป็นแนวทางของแมวน้อยครับ อ่าเราก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอ่ะมาดูไปเรื่อยๆครับมีไหมเนาะให้ดูนี่อ่ะมาดูครับวันที่ยี่สิบสองอดงนาเพลินมานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ยี่สิบสองของนี้เป็นของอดงนาเพลินนะครับ ดูเลยนะครับอดงนาเพลินครับผม นี่ครับอ่า วันที่ยี่สิบสองทับแปดทับหกเจ็ดวันที่ยี่สิบสองทับแปดทับหกเจ็ดครับผม ลาวสตาร์ฮานอยมารวมเราสามัคคีนอยพัฒนาครับผม หน่อยพัฒนาลาวสตาร์ฮานอยมารวมเราสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่านี่ครับอ่ะ หน่อยลาวสามัคคีลาวสามัคคีครับผมหน่อยสามัคคีครับ อ่าลาวสามัคคีครับผมอืมดูดูดูเลยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมอืม อะไรนะครับเด้อ อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ห้าแปดสี่ห้าแปดสี่ครับแปดสี่ อ่าแปดสี่ห้าสี่ห้าแปดครับผมห้าแปดสี่แปดสี่ ห้าสี่ห้าแปดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่าเป็นวันที่ยี่สิบสองครับผม ตัวกันมีสี่สามครับตัวกันมีสี่สาม อ่าห้าสามแปดเก้าครับผม ครับเราก็จะขัดก็ผ่านนะครับแนวทางของอดงนเพลินครับผม นี่นะครับเอา กันเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับผม มาดูกันเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ห้าสี่แปดสี่แปด ห้าสี่ห้าแปดครับผมตัวกันมีสามสี่ ห้าสามแปดเก้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อ่านี่ครับเอา เดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ครับผ่านมาเลยครับวันที่ยี่สิบ อ่าสองน้องแมวผ่านมาแล้วครับเรามาดูวันที่ไปเรื่อยๆครับ ไป ครับมาดูครับมาดูกันเลยครับว่าวันต่อไปมีอะไรกันบ้างครับ ดูกันเลยครับ ครับอ่ะ วันที่ยี่สิบสามครับผมอ่าดูวันที่ยี่สิบสามครับ วันที่ยี่สิบสามอาจจะมีอ่าลองลองเซิร์ฟดูนะครับ วันที่ยี่สิบสามครับมี นอสองครับ ที่ยี่สิบสามนี่มีลาวพัฒนาใช่ไหมครับ วันที่ยี่สิบสามมี ครับผม ที่ยี่สิบสามมีลาวพัฒนาครับผม เจ้าก็จัดการก็ผ่านกันเลยนะครับ นี่ครับลาวพัฒนาก็มีครับวันที่ยี่สิบสามครับผม วันที่ยี่สิบสามทับเจ็ดทับหกเจ็ดวันที่ยี่สิบสามทับเจ็ดทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมดรวมเราสามัคคีฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนาฮานอยพัฒนาครับผม เราก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับตามนี้เลยนะครับ สองหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่สองสองสี่ ครับผมห้าสี่ สามสี่ห้าหนึ่งครับผมวันที่ ยี่สิบสามครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบสาม ครับผมมีเสิร์ฟเสิร์ฟให้ดูครับวันที่ยี่สิบสามครับผม เออ นี่ครับอ่ะ วันที่ยี่สิบสามเนาะอืมนี่นะครับแล้วมาดูครับวันที่ ดูต่อไปเรื่อยๆครับวันที่ยี่สิบสามของ อันนี้ของอดงนาเพลินหรือวันน้องแมวครับดูก่อนครับอดงนาเพลินครับ อ่า สองหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วก็ สองหนึ่งสองสี่ครับผมห้าสี่สามสี่ห้าหนึ่งก็ก็จัดผ่านก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม แล้วก็จะขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับมาดูที่ยี่สิบสามของอดงนาเพลินวันต่อไปครับมีไหมครับมีไหม มีไหมครับวันที่ยี่สิบสามโอ้มีครับ ก็มีเหมือนกันครับผม มีครับลาวพัฒนา เขียนใส่เลยเนาะครับเนาะ อ่า อืม มีครับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสามของอดงนาเพลินมาเร็วครับจบกันวันที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับอ่าวันที่ยี่สิบสามมาแล้วครับจบกันวันที่ยี่สิบสามครับสมุดหัวนี้จบกันวันที่ยี่สิบสามครับผม <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบสามทับแปดทับหกเจ็ดวันที่ยี่สิบสามทับแปดทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมดลมสามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีครับผม อืม อ่ะ เจ็ดสองห้าสองห้าเจ็ดสอง เจ็ดห้าครับผมตัวกันมี เก้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าครับผมมีเจ็ดเจ็ดห้าห้าด้วยครับเจ้าก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเจ้าก็จัดขัดก็ผ่านกันครับบริวารกันครับอ่ะ อืม ขอก็จัดขัดก็ผ่านครับ นี่แหละครับชอบก็จัดขัด ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อืม